สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาไปเที่ยววัดนะครับ พาไปเที่ยววัดกันนะครับ นี้การท่องเที่ยวของผมนี่ก็จะเป็นการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งคือ ย้อนไปในอดีต นะครับ แล้วก็สามารถ มองจาก เบื้องบนลงมานะครับ แล้วก็ เดินเท้าได้ด้วยนะครับตอนนี้จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันนะครับ เริ่มต้นจากรูปนี้เลยนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ เพื่อนทาง Facebook ของผมได้โพสต์ ภาพนี้นะครับ ซึ่งก็คือวัดอมรินทารามนะครับ วัดอมรินทารามอยู่ที่ไหนนะครับ ก็อยู่ตรงติดกับศิริราชเลยนะครับ ก็ตรงบางกอกน้อยนะครับ สถานีรถไฟบางกอกน้อย สะพานอรุณอมรินทร์นะครับ ซึ่งวัด ภาพนี้กับวัดที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ คนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะเหตุที่ว่าวัดนี้โดนระเบิดในสงครามโลกครั้งที่2นะครับ มาทิ้งระเบิด แล้วก็เหมือนโกโบริฮะเรื่องในนิยาย แล้วก็วัดนี้ราบนะครับ ก็ จะเห็นอยู่นะครับที่ทางด้านนี้ด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือโบสถ์วิหารน้อย นะฮะก็ทุบใหม่นะแต่ว่าจริงๆแล้วคือโดนระเบิดแถวนี้ไฟไหม้หมดนะครับ แต่ด้านซ้ายมือบนเนี่ยตรงนี้เนี่ย ตัว พระประธานนะครับ เศียร หลุดเลยนะครับ แต่ว่าโบสถ์ ไฟไหม้และดับลงอย่างรวดเร็วนะครับ ที่ก็เลยเป็นที่ นับถือกันมากนะครับ ส่วนตรงอื่นนี้ถูกทำลายหมดอย่างโบสถ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย โบสถ์กลางเนี่ยก็ เสียหายหมดเลยราบพังไปเลยนะครับทีนี้ จะเห็นว่าวัดนี้สวยงามมากสร้างมานานนะครับ ตรงรัชกาลที่1นี่ก็ได้สร้างนะครับ มี เจดีย์ด้านหน้า2องค์ แล้วก็มี นี่ตรงนี้เห็นเป็นเหมือนหักไปแล้วนะครับ ก็คือพระปรางอีกสององค์ ด้านซ้ายตรงนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย อันนี้นี่ก่อนระเบิดนะ ด้านซ้ายนี่ก็คือพระวิหาร ด้านขวานี่ก็มีพระวิหารสมดุลกันอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านขวามือคือทิศตะวันออก ด้านบนนี่คือทิศเหนือ ที่เห็นดำๆนี้คือรถไฟนะครับ รถไฟเลย รถไฟนะครับ คือมีรัชกาลที่5มาก่อนโดนระเบิดนะครับ มีสร้างที่จริง ตรงรถไฟตรงนี้เนี่ยจะเป็น คือทางรถไฟมาแต่ก่อนเป็นที่วัดนะครับ แล้วก็เลยขึ้นไปนี่ก็จะเป็นคลองบางกอกน้อยนะครับ จะเห็นว่าวัดนี้เป็นวัดที่สวยงามทีเดียวเลยนะครับ กำแพงอันนี้นี่คือระเบียงคดนะครับ ระเบียงคดรอบ แล้วก็กำแพงแก้วนี่ อยู่นี่นะครับกำแพงแก้ว นะครับนี่ตรงนี้หอระฆัง นะครับ แล้วก็ มี ศาลาลายนะครับ ด้านข้างนี้ด้านละ2ก็เป็น4ด้านหน้า1ด้านหลังนี้ ในบันทึกมีอีก1นะครับก็เป็นทั้งหมด6นะครับ ตรงนี้ที่เห็นตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะดูได้เลยนะครับตรงนี้เป็น ขันธสีมาเป็นสีมา ของโบสถ์ เสมานะครับ อันนี้เรามาดูกันว่าวัดนี้จริงๆตอนนี้เป็นยังไงอยู่ที่ไหนนะครับเราก็ ลองมาดูกันนะครับ เราก็ไปที่วัดอมรินทร์เลยนะครับ ไปแล้วจะเห็นอยู่ข้างหน้านี่นะครับก็คือคลองบางกอกน้อยนะฮะตรงนี้ถนนอรุณอมรินทร์ นะครับซึ่งก็มาจาก ปิ่นเกล้านะครับพอข้ามมานี่ก็ด้านนี้ก็คือศิริราชนะครับที่เห็นวัดก็อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยวัดแต่เดิมนี่คือหมดตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่า มาถึงตรงนี้ด้วย ด้านนี้ด้วยนะครับ มาถึงด้านนี้ด้วยเราเข้าไปดูกันนะ ถ้าอ่านในประวัติ ที่เดี๋ยวจะแนบไว้นะครับของวัดเนี่ยจะเห็นว่า แต่เดิมเนี่ยตรงบริเวณที่ผมวงกลมๆอยู่ตรงนี้เนี่ยด้าน นี้ด้านทิศตะวันออกนะครับด้านนี้ด้านทิศเหนือ อันนี้ด้านทิศใต้เนี่ยด้านทิศใต้ตรงนี้นี่จะมี เป็นกุฏิใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกุฏิใหญ่ นะครับแล้วหอระฆังก็อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณวัดนี่กินมาถึงตรงนี้เลยนะครับ กินมาถึงนี้และส่วนที่ตรงนี้ก็เป็นบริเวณโบสถ์เลยนะครับเนี่ยโบสถ์ใหญ่ๆเลยนะครับมีกำแพงแก้วนะครับส่วนวิหารนี่อยู่หลังกำแพงแก้วนะครับ อยู่ภายในบริเวณ ภายในกำแพงแก้วอ่ะอยู่ในกำแพงแก้วนะครับ เรามาดูเป็นลักษณะ นี่คือโบสถ์วิหารน้อยนะครับ ลองดูกันนะครับ ส่วน วัตถุที่สำคัญก็มีตรงนี้นะครับตอนนี้กำลังสร้างนะครับเพราะว่าตรงนี้ราบไปหมดเลยนะครับราบไปหมดเลยตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธบาทนะครับอยู่ในมณฑป นะครับตอนนี้ก็กำลังสร้างใหม่อยู่นะครับคือจริงๆโดนแล้วไม่ได้ทำอะไรระเบิดนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ฮะ ตัวพระอุโบสถนี่ก็เพิ่งสร้างใหม่ นะครับทั้งหมดนี้ก็สร้างใหม่ปี 2004 ตรงนี้ยังไม่มีเลยนะครับถ้าเราดู Google เนี่ย เราย้ายไปเนี่ยปี 2001 เนี่ยยังไม่มีเลยเห็นไหมฮะนี่ 2001 ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเรามาดูประมาณ 2004 เนี่ยครับ นี่จะเริ่ม พอ 2004 นี่ เกิน 04 ปั๊บนี่จะเริ่มสร้างแถวนี้แล้ว 05 แล้วเริ่มสร้างนี่08นะครับเริ่มสร้าง นะครับ นี่เรากลับไป ดูตัวเดิม นี่ก็ เราก็จะเห็นนะครับ เป็นอย่างนี้ ตอนนี้เราลองดู ที่จุดแรกนะครับ จุดนี้ นี่คือ จุด ตรงศิริราชนะครับถ้าเกิดเราด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น เราออกมาจากศิริราชนี่ออกมาจากโรงพยาบาลนะครับถนนพานกอยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นแล้วเราก็ไล่ออกมาถ้าเราออกจากศิริราชมาก็จะเจอวัด อรุณอมรินทร์นี่เลยนะครับถ้าเกิดมาจากทางสะพานปิ่นเกล้าก็ลงขึ้นสะพานก่อนอรุณอมรินทร์นี่แยกมาศิริราชเนี่ยแยกมาได้เลยนะแยกมาปุ๊บเราก็จะลงมาพอลงจากสะพานปุ๊บนี่ก็จะมาถึงตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ต้องเลี้ยวไปนะครับถ้าเราดูเราจะเห็นว่าเราอยู่ตรงไหน นะครับก็คือว่า ถ้าเรามาจากศิริราชก็มาตรงนี้ออกมาตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมาจากอรุณอมรินทร์เราก็เลี้ยว บนสะพานเลยฮะลงมาฟืบ นะครับ หรือจะเข้าอ้อมไปกลมๆนี้แล้วก็ไปเข้าหลังวัดก็ได้นะครับหลังวัดก็คือตรงนี้ครับเดี๋ยวลองดูที่ A3 นี่นะครับหลังวัด ลองดูจากหลังวัด อันนี้อยู่ภายในวัดนะครับนี่ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเห็น เสมา นะ ที่บ่งบอกว่าเป็นสีมาเป็นบ่งบอกว่าเป็นอุโบสถนะครับ อันนี้ก็เป็นอุโบสถ สร้างใหม่เลยนะครับของเก่าโดนทำลายรูปร่างไม่เหมือนนะครับอันนี้ สร้างออกมาเป็นลักษณะเหมือนมณฑปนะครับแต่ว่า ของเดิมนี้ เหมือนในรูปเนี่ยครับของเดิมจะเป็น เนี่ยฮะของเดิมจะเป็นรูปนี้ นะฮะอันนี้เหมือนมณฑปแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับยาวออกมาเลยใหญ่ใหญ่ทีเดียวนะครับแล้วก็มี ระเบียงคดตอนนี้ระเบียงคดไม่มีนะครับระเบียงเราจะเห็นว่าถ้าเราดูรูปจะตรงนี้เนี่ย ถ้าเราดูรูปนี้จะเห็น เสมานะครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยไม่มีด้านนี้ไม่มีระเบียงคดอีกแล้วนะครับ แล้วก็ เราไปดู นะครับนี่คือทางเข้านะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังตอนนี้ ถ้าเรามาดู จากมุมข้างนอก อันนี้ก็คือ ใต้สะพาน อรุณอมรินทร์ นะครับนี่ก็คือวัด นะครับทางนี้ก็ออก ขวามือนี้ออกไป ศิริราชได้นะครับรูเล็กๆนิดเดียวนะครับ ส่วนด้านนี้ ก็จะไป สถานีรถไฟบางกอกน้อยเลี้ยวขวาไปนะครับ ได้ นะไปตรงนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวลองดู ครับ คือตอนนี้เราอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยสถานีรถไฟบางกอกน้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้เราก็ ไปตาม ถนนตรงนี้นะครับไปถึงสถานีรถไฟหรือว่าไปทางนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นวัดสุทธาวาสนะครับถนนนี้ถนนสุทธาวาสนะครับ ด้านนี้ ก็ เราก็จะเห็นนะครับว่า ลักษณะ ของวัด อมรินทาวาสเป็นแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะ present ต่อไปใน iPad นะครับที่จะเห็น โครงสร้างนะครับ ต่างๆของวัดอีกทีหนึ่งแต่นี้เราอันนี้เป็นภาพกว้างด้านบน เดี๋ยวเราลองดูทิศนี่ทิศเอาเรามุมทิศเหนือมาอยู่ข้างบนก่อนนะครับ ทิศเหนืออยู่ข้างบนเราจะเห็นว่านี่คือ คลองบางกอกน้อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราตั้งตรงนิดนึง นี่คือคลองบางกอกใหญ่ นะครับนี่คลองชักพระนะครับคือแต่เดิมเนี่ย ตั้งแต่สมัย อยุธยานะครับไม่ตรงนี้เนี่ยเป็นคลองขุดมาจากบางกอกน้อยแค่นี้ฮะระยะแค่นี้ขุดมาจากบางกอกน้อยนะครับซึ่ง แม่น้ำเจ้าพระยาเดิมเนี่ยคือเส้นนี้นะครับมาผ่านบางกอกน้อยวิ่งมาตรงนี้ฮะเป็นโค้ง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 อันนี้คลองชักพระ นะฮะโค้งโค้งเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมเลยนะครับสมัยอยุธยานะครับคือมันจะวิ่งอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวัดแถวนี้จะมีเยอะเลย แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าก็ให้ขุดนะครับท่านก็ให้ขุด จำราชการไม่ได้ ให้ขุดนะครับ มาเป็นคลองลัด เส้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปรากฏว่าน้ำ พอเจอคลองลัดก็ไม่ไปคลองนี้มันก็เลยตื้นเขินไปก็เลยวิ่งมากลายแม่น้ำเจ้าพระยาก็เลยเปลี่ยนทิศมาเป็นแบบนี้ตรงนี้นะครับนี่คลองบางกอกใหญ่นะครับนี่วัดอรุณนะครับ ก็ต้องนานทีเดียวเลยนะอยุธยานะครับ ถ้าเรา ดูแผนที่นี้เราจะเห็นนี่ นี่ตอนหนึ่งนี่เนี่ยฮะ คลองบางกอกน้อยขุดถอยหลังมาเนี่ยฮะคลองบางกอกใหญ่เพราะนั้นเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาที่เคยเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เปลี่ยน ปุ๊บมาอย่างนี้เลยนะครับ นี้เราก็เห็น รูปร่างแบบนี้แล้ว ครับ อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปดู ภาพละเอียดนะครับ บริเวณ วัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับงั้นตรงนี้เดี๋ยว พักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามา ต่อกันนะครับเรื่องวัด อมรินทรารามนะครับที่บางกอกน้อยศิริราชนะครับ คราวนี้เรามาดูในแง่ของ iPad นะครับที่จะ ช่วยในการ เที่ยว นะครับชมวัดนะครับ อันนี้ก็พึ่ง แอปที่ชื่อว่า Art Studio นะครับตัวนี้ดีมากนะครับเรากดดู อันนี้ก็คือรูปที่ผมทำไว้นะครับก็จะประกอบกันกับเอา Google Earth นะครับ แล้วก็ภาพมาซ้อนทับกันในมุมองศาที่ เหมาะสมนะครับ นี่จะเห็นว่าหลวงพ่อโบสถ์น้อยเนี่ยเป็นคีย์นะครับเพราะว่าตั้งแต่ สงครามนะฮะทิ้งระเบิดมานี่ก็ไม่เคยเปลี่ยนที่นะครับจะใช้เป็น reference นะฮะจุดอ้างอิงนะครับ อยู่ด้านบนซ้ายมือนะหลวงพ่อ โบสถ์น้อยนะครับ สะพานอรุณอมรินทร์คลองบางกอกน้อยศิริราชสถานีรถไฟบางกอกน้อยนะครับ ก็เราก็ซ้อนทับนะครับให้ได้มุมองศาพอดีถนนนะครับ ให้ได้พอดีนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองดูปัจจุบันนะครับเรากด อันนี้ขึ้นมาเดี๋ยว เลือก layer ก่อนนะครับเพราะทำไว้หลาย layer เอา layer นี้แล้วก็ ทำให้จางลงหน่อยนะครับเหมือนกับว่าตอนปัจจุบันนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันนี้คืออย่างนี้นะครับราบไปหมดโดนระเบิดนะครับ ก็เหลือแต่หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับแล้วก็สร้าง พระอุโบสถใหม่ นะครับลักษณะเป็นทรงมณฑปแทนนะครับ แต่ถ้าเราดู อันนี้เดี๋ยวขยายขึ้นมานิดหนึ่งนะ ขยายขึ้นมานะครับ แล้วก็ เพิ่งจะสร้างปี 08 นะครับ สิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยเพิ่งสร้างทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพนะครับ ดูภาพซ้อนทับใหม่นะครับ จะเห็นว่าค่อยๆค่อยๆดูนะครับ เอาจางขนาดไหนดีจะถึงจะเห็นแบบ พอเหมาะเอาอย่างนี้ดีก่อนเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาแค่นี้ก่อน เห็นไหมเนี่ย ก็พอมองได้นะครับเราจะเห็น วิหาร5ห้องนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ระเบียงคดนะฮะเห็นเป็นลางๆนะฮะรอบ ก็ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนตัวโบสถ์นี่สร้างทับที่เดิมตอนแรกในประวัติก็คือว่าจะหาที่สร้างใหม่ แต่ไม่มีเพราะว่ากุฏิเต็มไปหมดนะครับก็ไม่มีที่สร้างก็คือตรงนี้เหมาะสมแล้วนะครับ บริเวณวัดก็เหลือน้อยลงไปเลยนะครับ กว่าอดีตอดีตใหญ่มากครับ ไปถึงนู่นฮะติดกองบางกอกน้อยแล้วก็มาเวนคืนรถไฟตกลงกับรถไฟรถไฟมาเอาด้านทิศเหนือด้านล่างนี้ก็หมดไป นะครับด้านขวานี่เป็นศิริราช จะเห็นว่าเจดีย์2องค์ด้านหน้านี่ก็ไม่อยู่แล้วนะครับพระปรางจะอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับแต่รูปเนี่ยพอจะบ่งบอกได้ว่าพระปรางอยู่ตรงสีแดงๆที่ผมเขียนไว้ตรงนั้น หอระฆังก็ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ไม่มีแล้ววิหารลายกำแพงแก้วไม่เหลือเลยแต่ว่า ถ้าเราดูด้านขวามือนี้จะเป็นขวาสุดเลยเนี่ยตอนนี้ภาพไปไม่ค่อยถึงนะจะเป็น มณฑป ที่เป็นพระพุทธบาทนะครับซึ่งมีมาตั้งแต่เดิมเลยนะครับ อันนี้ เราลองมาดูนะครับ บริเวณ เรามาดู บริเวณกำแพงแก้วนะครับ นี่ศาลาลายนะเรามาดูศาลาลาย นี่คือศาลาลายนะครับ นี่คือศาลาลาย ศาลาลายก็จะอยู่ ในตั้งอยู่ตรงกำแพงแก้วเลยฮะอยู่ในเขตกำแพงแก้วเลย คล่อมกัน นะครับ ข้างหน้าทิศตะวันออกมี1องค์ข้างหลัง1องค์ด้านข้างมีอย่างละ2นะครับด้านหน้า จะเรียกด้านหน้าด้านไหนดีนะฮะด้านหน้าคลองกับด้านหน้าทางทิศตะวันออกนะครับแต่ทางทิศตะวันออกนี่จะเป็นก็จะติดกับ คลองลัดนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็จะเรียกอย่างนั้นก็น่าจะเป็นด้านหน้าทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ เรามาดูอันนี้ศาลาลายใช่ไหมครับ หอระฆังเห็นแล้วศาลาลาย เรามาดู ตรงนี้หลวงพ่อโบสถ์น้อยเห็นแล้วนะครับระเบียงคดอันนี้ นะครับ ระเบียงคด ระเบียงคด นี่ระเบียงคด ครับ อันนี้คือขยายขึ้นมาหน่อย ระเบียงคดนะครับก็จะอยู่แนวที่เห็นนี้นะครับแล้วก็ สีเขียวส่วนกำแพงแก้วก็จะเป็นสีฟ้านี่ฮะที่เรียกว่า กำแพงแก้วจะเป็นเล็กๆไม่สูงนักนะฮะเป็นเขตนะฮะเป็นครอบเขตอย่างเช่นพระวิหารพระอุโบสถนะครับ ส่วน ระเบียงคดเนี่ยต้องเป็นสถานที่ของที่สำคัญนะครับ แบบ เป็นวัด ที่สำคัญเนี่ยถึงจะมีนะครับระเบียงคดเนี่ยอันนี้สวยด้วยนะครับ เราลองเอาระเบียงเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูชัดขึ้นนะครับ ดูชัดขึ้นโดย อันนี้ เราต้องเลือก layer แล้วก็ทำให้ชัดขึ้นนะ แค่นี้พอไหม จะได้เห็นลางๆ เอาให้มันเห็นเต็มเลยแล้วกัน อ๋อกดผิด อ๋อ อ้าวเดี๋ยวนะครับ cancel ไปก่อน เอาให้เห็นชัด เต็มๆเลย ขนาดนี้ก็ได้ ครับ นี่จะเห็นว่า เดิมนี่เป็นอย่างนี้โบสถ์สวยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อันนี้ก็คือว่าเราก็คงไม่ได้เห็นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ทำมาใหม่ก็อย่างที่เห็นรถจอดเต็มเลย นะครับเข้าไปจอดคือ พระคงไม่ค่อยสงบเท่าไหร่คือรถเข้าไปจอดเต็มวัดเลยเพราะว่าเป็นที่จอดรถไปจอดศิริราชนะครับ ใต้สะพานลอย อย่างอะไรต่ออะไรนี่ก็ลำบากเหมือนกัน นะครับ แต่วัดนี้นี่สวยนะครับโดย สถาปัตยกรรมแล้วแต่ก็ไม่เหลือแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูในที่นี้นะครับแล้วก็ เก็บไว้นะครับในใจ นะครับ ก็ คงจะได้เห็นรายละเอียดอันนี้ถ้าเราดูรายละเอียดเราจะเห็นนี่ขยาย นะครับ สวยมากเหมือนกันนะครับดู สวยมากทีเดียว ดูจะเห็น สี เสมาไหมเสมาหรือสีมานั่นแหละขอบเขตนะเห็นอยู่นะครับ เห็น ระเบียงคด กำแพงแก้ว กำแพงแก้วนะฮะมีประตู หอระฆัง ไปกดโดนนี่ เจดีย์ ตรงนี้เราจะเห็นพระปรางเรามาดูส่วน ของพระปราง รูปนี้สงสัยถ่ายติดคนด้วยนะฮะเห็นคน ไหมฮะ คนตรงพระปรางด้านล่างเนี่ยจะมีใกล้ประตูมีติดคนด้วย นะ โพรงพระปรางแต่ทีนี้ไม่มีแล้วนะครับขอบกำแพงแก้วนั่น หลวงพ่อโบสถ์น้อย ครับ โอเคนะครับก็ เที่ยววัดอมรินทารามนะครับ โดย ทาง อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ย้อนอดีตไปนะครับเพราะปัจจุบันนี้ภาพสวยๆก็ ของวัดนี้ก็เป็นปัจจุบันนะครับมันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ